โอ้ยโอเคโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อืม มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มา
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ ตีลังกาแล้วแม่แม่ค่ะตีลังกาแล้วหนูสนมากหนูสนมากเฮ้ย
บอกงูบอกงู
จะเอ
เอาลูกเนาะ
อาบน้ำกับจอมบุญนะคะ จอมบุญสวัสดีครับ อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว ถอยลูกถอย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 
โอ้ย
ถอย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มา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  จบุญจบุญจบุญ มาเลยมาเลยจบุญจบุญวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
อืม
ด่านแก้วแก้วจบุญมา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  มาแล้ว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  มาดูเด็กเด็กชายจบุญอาบน้ำเล่นน้ำกันนะคะกับแม่เกดนะคะ ความสุขที่ได้เล่นน้ำนะคะ ดูมุดดูมุด มุดท้องแล้วตอนนี้ จะเอ๋มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะมุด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  จะมุด จะมุด จะมุดมาแล้ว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  วิ่งไปวิ่งมานะคะ ความสุขของเด็กดื้อนะคะตอนนี้มุด <laughs> ท้อง จามูน จามูน อ่ะลงน้ำลงน้ำลงแล้วลงแล้ว เย็นสบายนะคะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักของน้องจอมบุญนะคะ <laughs> เล่นนะ เล่นอย่างเมามันเลยนะคะเล่นน้ำด้วยเล่น ตีลังกาด้วยมุดมาอีกแล้วจอมบุญจอมบุญครับมาแล้ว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 พ่อครุครุครุ <laughs> มุดไปวิ่งไปวิ่งมามาเล่นน้ำนะคะโอ้โหตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วจ้า สนุกสนานมากเลยนะคะ สนมากๆเลยนะคะเด็กดื้อของเรา จับภาพไม่ทันเลยนะ <laughs> เร็วมากๆเลย ไปแล้วนะคะวันนี้ ครับผมตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางกลับได้นะคะอาบน้ำเสร็จแล้วจ้า สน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 จริงๆ ตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จแล้วจ้า
มาถอยมา
ว้าว น้ำเสร็จแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ชมความน่ารักของน้องเจ้ามวลแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you very much for watching. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ.